สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ผมจะมาอธิบายการใช้งานของเครื่องอบข้าวซันกิ่วครับขั้นตอนการทำงานของเครื่องอบข้าวก็บ่ได้ยุ่งยากหยังครับอันดับแรกเอาตั้งตัวนี้คือตัวตั้งอุณหภูมิครับอุณหภูมิไว้ที่50ตัวที่2ก็คือเรียกการทำงานเขาสิตั้งเวลาเขาก็กดในไฟมันขึ้นอยู่ปุ่มแรกครับเขาก็เรียกเอาเขาสิตั้งเขาสิอบ2ชั่วโมง3ชั่วโมงเขาก็ตั้งตัวนี้ครับ
Okay.
หรือว่าเขาสิอบต่อเนื่องตามต้องการที่ความชื้นเขาต้องการ เขาก็กดตัวนี้เลื่อนลงมาอยู่ไฟขึ้นช่วงกลาง เป็นการอบต่อเนื่องตัวสุดท้ายตัวที่3คือโหมด stop ครับตัวนี้คือเวลาอบข้าวแล้วเวลาเขาสิล้างเขาสิเปลี่ยนพันธุ์ข้าว จากข้าวเจ้าเปลี่ยนมาอบข้าวเหนียว หรือว่าอบข้าวเหนียวแล้วเขาจะเปลี่ยนไปอบข้าวเจ้าเขาก็กดตัวนี้ครับให้มันอยู่ข้างล่าง ต่อไปก็ปุ่ม3ปุ่มสีเขียวนี่ครับปุ่มแรกนี่คือการเอาข้าวเขาโหลดข้าวเข้าถังก้อนที่อบเขาก็กดปุ่มนี้ครับเขาก็เบิ่งตามช่อง
Okay.
ว่าข้าวเขาได้เต็มช่องที่5แล้ว เขาก็กดปุ่มสีแดงให้เครื่องหยุดทำงานครับแล้วเขาก็เปลี่ยนมาเป็นการอบข้าวก็กดปุ่มกลางนี่ครับจะมีภาษาไทยบอกไว้ว่าอบข้าว อบแล้วตัวนี้แล้วเขาก็มาตั้งความชื้นข้าวว่าเขาต้องการอบต้องการความชื้นข้าวอยู่ที่15เขาก็ตั้งไว้ที่15นะครับ เสร็จแล้ว ปุ่มที่3เป็นการเอาข้าวออกเขาก็กดปุ่มข้าวออกปั๊บ เขาก็มาหาเตรียมสิใส่กระสอบหรือว่าใส่รถ เขาก็เตรียมไว้แล้วเขาก็มาดึงเชือกสีแดงนี่คือเอาข้าวออกครับ ดึงสีแดงนี่ประตูข้างบนมันจะเปิดข้าวก็สิไหลออกพอข้าวเต็มถุงเขาก็ดึงสีดำปิด ออกเสร็จแล้ว เอาข้าวอบต่อเนื่องได้ครับ การทำงานใช้ได้ตลอด24ชั่วโมงอบได้ทั้งกลางวันกลางคืนฝนตกฟ้าฮ้องขออย่างเดียวไฟบ่ดับอบได้ตลอดครับอันนี้ก็คือขั้นตอนการทำงานของเครื่องอบครับอันนี้ก็เป็นการแนะนำคร่าวๆเพราะว่าถ้าเกษตรกรหรือว่าบ้านเฮามีเครื่องเดี๋ยวสร้างเขาไปติดตั้งประกอบแล้วก็สิมีการแนะนำสอนวิธีการทำงานอีกรอบนึงตัวนั้นคือของจริงเอาเข้ามาอบเลยสร้างก็สิแนะนำให้อบเข้าได้จนเรียบร้อย
Okay.
มื้อนี้ก็ ขอจบวิธีการสอนการทำงานของเครื่อง ไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวสิมาสาธิตใหม่ครับ